เปรี้ยวได้ของที่คุ้มราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่า ว้าว เยอะมาก ใครที่เป็นสายขนมน่าจะชอบกล่องนี้นะเนี่ย มันอร่อย ถือว่า
Hello Unbox.
Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Unbox อีกแล้วนะคะ และวันนี้นี่เลยลังใหญ่ๆตรงหน้าเปรี้ยวนี้เองนะคะ ก็จะเป็นกล่องสุ่มของพิมรี่พายนั่นเองจ้า ซึ่งกล่องนี้นะคะก็จะอยู่ในหมวดของของกินคราวที่แล้วเราสุ่มสกินแคร์เนาะกล่องนี้เรามาสุ่มของกินกันบ้างนะคะ ซึ่งกล่องนี้เปรี้ยวได้มาในราคา 1,000 บาทนะคะ และมีค่าส่งอีก 99 บาท รวมแล้วก็เป็น 1,099 บาทนั่นเองนะคะ โดยทางร้านเนี่ยเขาเคลมว่านะคะ ในลังใหญ่ๆเนี่ยเขามีของให้เราตั้งแต่ 30 ชิ้นถึง 40 ชิ้นขึ้นไป โอ้โห เพื่อนๆว่าเปรี้ยวจะได้ของคุ้มราคาไหม คุ้ม 1,000 บาทไหม ซึ่งถ้าเอาจริงๆถ้า เขาบอกว่าอย่างน้อย 30 ชิ้นใช่ปะ 1,000 บาทก็ตกชิ้นละแค่ประมาณ 30 บาทเนาะ แต่ก็ดูอีกทีว่าเราจะได้ของอะไรบ้างและคุ้มราคาไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปพอเราแกะกล่องทุกอย่างออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะ search หาราคาเท่าที่เปรี้ยวหาได้นะ แล้วก็รวมราคาของแต่ละอย่างไว้ท้ายคลิปให้เพื่อนได้ดูว่า ในการที่เปรี้ยวเล่นกล่องสุ่มของกินครั้งเนี้ยเปรี้ยวได้ของที่คุ้มราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะคะพร้อมหรือยังจ้าก่อนที่จะไปเปิดกล่องนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเปรี้ยวด้วยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเปิดกล่องกันเลยจ้า ว้าว เยอะมาก นี่นะคะเขาก็จะมีการนี่ใส่บับเบิ้ลให้เราทุกครั้งเลย อันนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดู เยอะมากเลยอะ โอ้ my god เยอะมากจริงๆ ใครที่เป็นสายขนมน่าจะชอบกล่องนี้นะเนี่ย อ่ะ มาดูก่อนนะคะว่าแต่ละชิ้นที่เราได้จะมีอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะ มาดูอันแรก ก็จะเป็น ขนม อันนี้ค่ะ มีใครเคยกินบ้าง ใครเคยกินอะไรก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขนมอะไร มีรูปหัวหอม มันฝรั่งรสชาติหัวหอมเหรอ ที่ได้มาอีกก็คือ อันนี้นะคะ ปลาหมึกแผ่น นี่เลย อันนี้อยากลองชิมอ่ะ แกะเลยแล้วกัน แกะแล้วหนึ่ง ชิมให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลย นี่ อันนี้อร่อย เดี๋ยวมีต้องไปหาซื้อซ้ำอีกแน่นอน รสชาติมันเหมือนเป็นแบบ ขนมแบบข้าวโพดอบกรอบ แต่ว่าน่าจะเป็นรสชาติบาร์บีคิวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนมา แต่ว่า อร่อยกรอบๆ แต่ว่ามีกลิ่นของปลาหมึกนิดนึงเล็กๆ กลิ่นปลาหมึกเล็กๆนะคะ กลิ่นบาร์บีคิวเนาะ อร่อย อันนี้อร่อย อร่อย ไปหาซื้อได้ ไปหาซื้อตามได้นะคะ ชิ้นต่อไปที่เราได้อีกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ขนมปลาหมึก เป็นสีดำๆ น่าจะเป็นชาโคหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ 3 ชิ้นผ่านไป ต่อไป เป็นขนมอีกแล้วจ้า เป็นขนมนี่ที่เป็นรูปทรงไอศครีมแบบนี้นะคะ ก็จะมี3รสชาติ มีรสน่าจะเป็นกาแฟเนาะ อันนี้กาแฟชาเขียวแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นขนม บิก้ารสสาหร่าย นี่บิก้ารสสาหร่ายชิ้นละ2บาท ชิ้นละ2บาท อันนี้มีกี่ชิ้นนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 3 24 24คูณ2 48อันนี้ประมาณ48บาทนะคะ ได้บิก้ามา เป็นรสสาหร่ายนะคะต่อไป อุ้ยขนมจุกๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นฟุตตี้ บิสกิตใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรสองุ่นนะคะ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเขามีทั้งหมด5รสชาติด้วยกัน มีสตรอเบอรี่ด้วย แคนตาลูปรสส้มแล้วก็แอปเปิลนะคะ กับแบบนี้นะคะ ต่อไปอีกเลย นี่เลย ก็จะเป็นอะไรเอ่ย กีวีอบแห้งนะคะ กีวีอบแห้งคัดพิเศษขนาด300กรัมนะคะ ชิ้นต่อไป ชาดาดาดา เป็นทุเรียนจ้า ขนมทุเรียน มันเป็นยังไงอะ เป็นรสชาติยังไงอะ อันนี้อยากลองแกะเลยแล้วกัน ขนมทุเรียนมันจะเป็นยังไง ไหนลองกินดูสิ <laughs> แกะมาคือกลิ่นทุเรียนแบบ เน้นๆ อ๋อ มันเป็น เขาเรียกขนมอะไรอะ ขนมแบบเนี้ย เวลาที่เรากลับบ้านต่างจังหวัดแล้วเขาชอบขายในปั๊มอะ ที่เป็นขายเป็นของฝากอะ กลิ่นทุเรียนเน้น ใครที่ชอบทุเรียนก็คงจะชอบแต่ใครไม่กินทุเรียนก็คือ พักก่อน อ่ะไปอีกถ้าทำปลาหมึกอีกแล้วจ้ะแต่น่าจะเป็นคนละรสชาติเพราะอันเมื่อกี้สีแดงอันนี้สีเหลืองนะคะ อะไรเอ่ย ได้วิตซีมาด้วยจ้ะ ได้วิตซีมาด้วยวิตซีปกติเขาขายกล่องเท่าไหร่นะ เพื่อนๆเม้นบอกหน่อยนะคะอ่ะได้วิตซีมา1กล่อง ต่อไป ชิ้นต่อไป นี่ได้เป็น เกาลัดนะคะ ส่งตรงจากเมืองจีนใช่หรือเปล่าแต่มีภาษาไทย <laughs> อ้าว ไปต่อเลยนะคะอ่ะชิ้นต่อไปจะเป็นสาหร่ายนะคะนี่เลยเป็นสาหร่ายเป็นแผ่นๆเนาะน่าจะกินแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ มี4 กรัมนะคะอ้าวต่อไป ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่ เม็ดมะม่วงนั่นเองนะคะ อ้าวเม็ดมะม่วงได้มาเดี๋ยว เหรอ คุณพี่ เม็ดมะม่วงไหนมีซ้ำอีกไหมดูเซ เม็ดมะม่วงได้มา3 ถุงจ้ะ เหมือนกันเด๊ะ3 ถุงจ้ะ อ้าวไปต่อชาดำได้เป็นพริกทอดนะคะ ได้พริกทอดมา1ถุงขนาด100 กรัมนะคะเป็นรสกากหมู original นะคะ ได้พริกทอด1ถุงผ่านไป ต่อไปพริกทอดอีก1ถุงนะคะได้เป็นรสชาติอะไรเอ่ย ได้เป็นรส original มานะคะ นี่เลย สรุปในกล่องนี้เดี๋ยวดูซิ ก็จะได้เป็นพริกทอดทั้งหมด2ถุงนะคะ ไปต่อเลยชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่เลย หม่าล่าหม้อไฟจ้า อันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเขาจะขายกล่องละ50 บาทใช่ไหมเพื่อนๆได้หม้อไฟมา1โอ้โห นี่เลย อันเนี้ย หลานฉันชอบแน่เลยสนุปปี้ชอบแน่เลยนะคะเยลลี่แตงโมเดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเอาไปฝากนางนะคะราคาเท่าไหร่ท้องตลาดเพื่อนๆเม้นมาบอกหน่อยนะคะ นี่ ได้กี่ลูก50 ชิ้นโอเคอันนี้แบบ ได้กินเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปฝากหลานเรานะคะ ต่อไปเลยก็จะเป็นนี่เลย จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้เขาเขียนว่าเป็นห่อชนิดแผ่น สอดไส้ฮอร์กวนตากรูดี้ฮอคืออะไร อันนี้ไม่รู้จริงๆ ใครรู้พิมพ์มาบอกหน่อยนะคะว่าอันนี้เขาคืออะไร นี่นะคะ ไปต่อชิ้นถัดไป เราได้อะไร ก็จะได้เป็นขนมเวเฟอร์นะคะ ชิ้นต่อไปเราได้เป็นขนมเวเฟอร์รสนมมานะคะ ขนาด 90 กรัมนั่นเองนะคะ ต่อไปอีก อันนี้คืออะไรไม่รู้จัก ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ อ่านไม่ออกเป็นภาษาจีนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไป search หาอีกทีหนึ่งเนาะ ต่อไปอีกนะคะชะดาม ได้เป็นขนมกรีนนี่ชีสเข้มเต็มคำ ขนมที่เป็นข้างนอกน่าจะเป็นแบบกรอบๆ แล้วข้างในน่าจะเป็นชีสนะคะ แกะชิมไปพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไง นี่เลย ฮัลโหล นี่แกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ ชิม จะมีรสชาติของชีส ออกรสชาติเค็มนิดๆอ่ะ แต่เป็นเค็มนัวๆแบบเหมือนเวลาเรากินชีสอ่ะ ไปชิ้นถัดไปเลยนะคะ เราได้เป็นลูกพรุนหวาน นี่นะคะ ลูกพรุนหวาน ชิ้นต่อไปได้เป็น นี่เลย เน้นขนมแบบยั่วแบบกรุบ ไปต่อจ้า นี่เลยนะคะ เราก็จะได้เป็น ทุเรียนนะ ทุเรียนทอดนะคะ แบบเป็นอะไรนะ แบบเป็นเกรดเกรดทุเรียนนะคะ ของตาพิมรี่พายเองนะคะ ในขนาด 100 กรัมนะคะเพื่อนๆ อ้าวไปต่อชิ้นถัดไป ก็จะได้เป็นขนมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแนวแบบธัญพืชนิดๆนะคะ อันนี้น่าจะมีประโยชน์เนาะ ไปต่อชิ้นถัดไปอีก ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว ก็จะเป็นขนมอีกนะคะ White Castle นะคะ นี่ขนมแบบนี้ อารมณ์คล้ายๆขนมปี๊บ เขาเรียกขนมอะไรอะแบบเนี้ย คล้ายๆขนมปี๊บจะเป็นช็อกโกแลตข้างในนะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ อีก 4 ชิ้นสุดท้ายได้เป็นอะไรเนี่ยคุณแม่ <laughs> ได้หน่อไม้ค่ะ ได้หน่อไม้เส้นนะคะ ตราแม่อีพิมนะคะเพื่อนๆ1ถุงถ้วน เอาไปทำอะไร อ่ะไปต่อเลยไปต่อเลยวันนี้แพ็คมาดีจังหนักด้วยได้อะไรเนี่ย <laughs> ฉันจะหนีไม่พ้น หน่อไม้ขนาดนั้นเลยเหรอ ในหนึ่งกล่องนี้คือจะให้ฉันได้หน่อไม้2อย่างเลยเหรอ ฮะคุณแม่ อ่ะอันนี้ได้มาเป็น หน่อไม้ฝรั่งในน้ำเกลือค่ะ2ชิ้นสุดท้ายเพื่อนๆลองทายดิว่าจะเป็นอะไร ลองทายดิว่าเพื่อนจะได้อะไร ชาโน น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจ้าน้ำปลาร้าย่อๆจ้า น้ำปลาร้าพิมรี่พายนะคะ เห็นเขาขายอยู่น่าจะขาย2ขวด100หรือเปล่าขวดละ50 บาทเนอะเอาไปคุณพี่ อีกอันหนึ่งนี่ ก่อนอันนี้เราเพิ่งเอฟไป ซอสฝาเขียวจ้ะ แม่พิมรี่พายนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามานับกันว่าเราได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ อ่ะ ลังนี้เราก็ได้มาทั้งหมด32ชิ้นนะคะก็เดี๋ยวเปรี้ยวไปรวมราคาให้ดูนะคะว่าของที่เปรี้ยวได้มาเนี่ยราคาจริงๆเขาประมาณเท่าไหร่นะคะแต่งง ฉันจะเอาใส่ลังทำไมเพราะ ฉันก็ต้องออกมากระจายเพื่อหาราคาเนาะ ไปรวมราคากัน โอเคอย่างที่บอกไว้นะคะว่าท้ายคลิปเนี่ยเปรี้ยวจะ search หาราคาของแต่ละอย่างที่เปรี้ยวสามารถ search หาได้นะคะทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณ 3-4 ชิ้นนะคะที่เปรี้ยวหาราคาไม่เจอแต่ว่าโดยรวมที่เปรี้ยวหาเจอแล้วนะมูลค่าของทั้งหมดที่เปรี้ยวได้มาก็จะยึดตามเว็บต่างๆหลายๆเว็บเลยนะคะอยู่ที่ราคา 1,857 บาทค่ะก็จะมีอันนี้คือหาราคาไม่เจอนะคะแต่ว่าอร่อย ทั้งสองกระปุกเลยแล้วก็อันนี้ก็หาราคาไม่เจอเหมือนกันนะคะอ้าวล่วงแล้ว ประมาณ 3-4 ถึง 5 ชิ้นนะคะที่หาราคาไม่เจอแต่เท่าที่หาเจอทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่ราคา 1,857 บาทก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะคะสำหรับกล่องสุ่ม 1,000 บาทจ้า โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า